สวัสดีค่ะ Happy Mommy Diary นะคะ วันนี้เรามีนวัตกรรมใหม่มาแนะนำซึ่งก็คือนี่เลยทาดา Airpurity สติกเกอร์ฆ่าเชื้อโรค ความตั้งใจแรกของหวานนะคะก็คือหวานซื้อมาไว้เพื่อจะให้พีต้าเนี่ยไปติดที่ที่จับที่ห้องประตูที่โรงเรียนเอ่ยโต๊ะนักเรียนเอ่ยโต๊ะเพื่อนๆเอ่ยโต๊ะคุณครูเอ่ยกล่องดินสออุปกรณ์ต่างๆ แต่ว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้ที่บอกว่าจะล็อกดาวน์ 14 วัน ล่าสุดปิดมาจะครบ 2 เดือนแล้วค่ะ และยังไม่มีวี่แววว่าโรงเรียนจะได้เปิดเมื่อไหร่ เคสก็เพิ่มขึ้นมาทุกวัน ใกล้ตัวเข้ามาทุกที จังหวะนี้แม่ก็คือไม่รอไปติดที่โรงเรียนแล้วค่ะ ติดมันที่บ้านไปเลย เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามือของเราเนี่ยสกปรกมากแค่ไหนแล้วก็ไปจับอะไรมาบ้าง ถึงตอนนี้หลายคนอาจจะเกิดคำถามว่า เอ๊ะ แล้วมันฆ่าเชื้อโรคได้ยังไงกันนะ เดี๋ยววันนี้หวานจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ตามไปดูพร้อมๆกันเลย Airpurity คือสติกเกอร์ฆ่าเชื้อโรค นวัตกรรมจากประเทศเกาหลี ที่ถูกพัฒนาขึ้นและได้รับใบรับรองจากสถาบันชั้นนำในระดับสากลและในประเทศไทย โดยพื้นผิวของ Airpurity จะมีลักษณะเป็นรูพุนขนาดเล็กมากๆ จึงทำหน้าที่คล้ายฟองน้ำ ดูดทั้งความชื้น ความมัน และเชื้อโรคทำให้เชื้อโรคต่างๆ จะถูกดูดไว้ที่ผิวสติกเกอร์ เชื้อโรคที่ถูกดูดเข้าไป สารพิเศษในตัว Airpurity จะทำลายผนังเซลล์ของแบคทีเรียและกำจัดไวรัส จึงทำให้พื้นผิวของ Airpurity สะอาด ปราศจากเชื้อโรคตลอดเวลา แถมช่วยขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ด้วยค่ะ รู้ไหมว่าอันนี้คือเขาถูได้ 10,000 ครั้งเลยนะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย Airpurity เขายังมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลย สามารถไปติดที่ด้ามจับประตูได้ ซึ่งมาม่าเนี่ยก็สั่งมาไว้เยอะมาก เพื่อที่จะเอาไปติดที่ประตูโรงเรียนพีต้า หรือว่าจะเป็น Airpurity Card นะคะ ที่เราติดไว้หน้าห้องเด็กๆเมื่อกี้เหมาะสำหรับใช้กับประตูแบบผลักนะคะ Airpurity Car เขาก็มีอันนี้ใช้สำหรับติดรถยนต์ค่ะ และในส่วนของอุปกรณ์ gadget เล็กๆน้อยๆก็จะเป็น Airpurity Notebook ค่ะ เป็นรูปน้องหมาตัวเล็กๆแบบนี้ ติดที่ iPad ก็ได้ ติดที่โน้ตบุ๊กก็ดี หรือว่าจะติดไว้ที่โทรศัพท์มือถือที่เราต้องจับตลอดเวลาก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าจะเป็นซองๆแยกพกง่ายแบบนี้จะไปติดที่ไหนก็ได้ตามใจเลยค่ะ ในนี้เขาเขียนว่าโทรศัพท์ก็ได้กระเป๋าก็ได้ตู้เสื้อผ้าก็ได้รองเท้าก็ได้รถยนต์ก็ได้หรือว่าในห้องของเด็กๆก็ได้ค่ะ สะดวกมากเด็กๆชอบมาก แย่งกันแสดงความเป็นเจ้าของเอาไปติดอุปกรณ์ของตัวเองใหญ่เลยค่ะ และในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆ ทุกวิถีทางนะคะ ถ้าใครสนใจ product นี้นะคะ สามารถลองไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ที่หวานทิ้งไว้ให้ข้างล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย